สวัสดีค่ะ วันนี้มาโม Channel นะคะ ในเกม Work at Pizza Place นะทุกคน คืออยากจะให้ทุกคน มา เข้ามาตกแต่งบ้านนิดนึง โอ้พี่โมเทจอยมาด้วย ขอส่งของเหมือนเดิมกัน เอาอยู่ๆก็มาเงินออกละ อ๋อ joining the game for today โอเค แล้วเดี๋ยวเราไป เอ้ย ถอยหลังรถดีกว่า <laughs> เดี๋ยวนะ A1 ไม่ใช่ตรงนี้ นู้นปะ อันนี้ C1 เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอ๊ย ติด เมลบ้านตัวเอง เอ้ย B5 โอเค A1 A2 A2 อุ้ย <laughs> พี่โมเซ่ใจเย็น <laughs> ทำไมกบหน้าตาแบบนี้อ่ะ คือพี่โมเซ่ซื้อตัวกบแล้วมันบั๊กกันทุกคน <laughs> มันติดรถมาแล้วไม่ เดี๋ยวมันขโมยรถเหรอ เดี๋ยว อย่าเพิ่งแป๊บนึง ตก โอ๊ยนั่งหน้ารถไหม นั่งหน้ารถไหม เออ นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวพี่จะพาไปดูบ้านพี่นะ โอเคไหม <laughs> ไปไป ดูเข้ากัน โอ๊ย โมเซ่ <laughs> ทำไมมันสว่างอะไรตรงนี้ โอ้ เดี๋ยวตรงนี้มันสว่างจังเลยทำไมมันสว่างอะไรนี้ เดี๋ยว อ๋อ ไฟรถนี่เอง เอาวางแผนกัน ดูพี่โมเซ่กวนมากเลย อันนี้มีคนเข้าบ้านเราเฉยนะทุกคน เขาอยากมาเยี่ยมบ้านเรา ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไป <laughs> พี่โมเซ่มาแล้ว ทำไมตัวเล็กจังอะ อันนี้คือ <laughs> โอ๊ย อะไรเนี่ย ขึ้นมาดิ ขึ้นแล้วเหรอ ขึ้นแล้วเลยนะ พี่โมเซ่เป็นกบที่ตัวเล็กมากเลยอะทุกคน เดี๋ยวเราไปทำหน้าที่ข้างในกันเถอะ โอ้ นั่น เหมือนพี่โมเซ่เป็นหมาแต่ไม่ใช่อ่ะ ทุกคนมันคือกบแต่ว่ามันสิงอยู่ข้างล่างอ่ะ หรือว่าจะมาเล่นเขาวงกตกันดี โอ้โห ไม่เล่นละ เครียดมาก อันแรกนึกว่ามันจะง่ายนะทุกคน เฮ้ย มีของให้ส่งเยอะเลย ส่ง ส่ง ถ้ามีคนนอนได้ยินเสียงคนนอน <laughs> โอเค เพื่อนเขาอยากนอนทุกคน ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไป โอ้ทำไมเพื่อนจอยมาเยอะจังเลย <laughs> เพื่อนจอยมาเยอะจังเลย โรเซ่ไหมมานั่งรถกันไหม โรเซ่ไปไหนอะ โรเซ่ อ๋อ พี่โมเซ่น่าจะอยากทำมันนะทุกคน น่าจะอยากเป็นเชฟทำพิซซ่า อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง รถใหญ่ รถใหญ่ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ขอเรียกว่าก่อน อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย รถดิฟ ดิฟแบบล้อเดียวด้วยนะ B1 เขาสั่ง3อย่าง เราส่งให้เขาเลย อะไรเนี่ย โอ้ my god รถฉันหาย มีคนแย่งรถ ไม่เป็นไร เราไม่มี B แล้วอะ งั้นเราก็ไปที่ C กัน โอ้ C2 ไม่มี นู่นเลย C3 ไอ้ดูท่าโดด น่ารักอะ แต่อาจจะสั้นๆนะ แล้วก็อาจจะมีคลิป2ด้วย เพราะว่า อัปเดตฮาโลวีนเนาะ แล้วก็เหมือนแค่เข้ามา roleplay เฉยๆทุกคน I still need more. A2 อยู่ฝั่งนู้นเลยมั้ง นี่ไง A2 อันนี้ A3 นี่ A2 โอเค แค่นี้แหละ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะทุกคน โชว์ นี่บันนี่ของเรา <laughs> น่ารักเนาะ อุ้ย น้องจมดินอะ จมดินไปเล่นบอลอะ อ๋อ น่ารัก โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย